สวัสดีคุณผู้ชมครับ Satellitespace เกม Fallout New Vegas ดี แอล ซี Lonesome Road ครับ จาก part ที่แล้วครับ แล้วก็โดนระเบิดไปครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ part นี้เราก็จะพยายามโดนระเบิดให้น้อยลงนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปลืองยาอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าต้องเปลืองทั้งยาพันแผลพันแข้งพันขานะครับ พันแผลด้วย แล้วก็ต้องมาโดบยาเพื่อเพิ่ม เอช พี อีก ยุ่งยากมากครับ มาเราต้องระวังทุกฝีก้าวครับ ระเบิดมึงนี่ก็เนียนตามากเลยเนี่ย ดังนั้นผมจะไม่เวลาเจอ เอ็น พี ซี อะไร ตามเกมอื่นนะผมจะไม่ด่ามันว่าโง่นะครับ มาเดินเหยียบกับระเบิดครับ เพราะว่าเกมนี้ผมก็เหยียบกับระเบิดไปแหลกลานเลยทีเดียวนะครับ ตรงนั้นข้างหน้าข้างหน้า จากสัญญาณ เอ่อสัญญาณเรดาร์นี่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ใช่ไหม โอเคสำรวจสักหน่อยนึง เงินก่อนสงครามโลกที่เคียวบุรี มีอยู่แค่นี้ ข้างใต้นี่แหละ น่าจะมีของอยู่นะ มีของไหมว่าจะขอมีระเบิด มีเนื้อแมงสาบ เนื้อแมงสาบ แสดงว่าแมงสาบแม่งต้องแบบเข้าไปอยู่ในตู้เย็นน่ะ แล้วก็แบบโดน นิวเคลียร์แล้วก็ย่างสดไปในตู้เย็นไปด้วยเลย เลยกลายเป็นเนื้อแมงสาบย่าง หรือไม่ก็เป็นอาหารที่ไอ้พวก ไอ้พวกเนี้ยที่อยู่ในเกาะที่อยู่ในในเนี้ยมาสต็อกของไว้ คือมึงกินจนมึงกลายสภาพเป็นงั้นหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่ามึงมึงกลายเป็นตัวอย่างนี้ รสนิยมในการกินอาหารมึงเลยเปลี่ยนไป โอเค ตรงนี้มีเอ่อมีล็อกเกอร์ให้ปลดล็อกอยู่ครับ แสดงว่ามันต้องมีของอะไรดีๆแน่ๆวิสกี้ นี่ต้องมีแบบใครสักคนนึงแอบเมียมากินเนี่ย แล้วก็แบบล็อก ล็อกเกอร์เอาไว้อะ ชัวร์ครับ มีต้องแบบมีคนแบบ แอบแบบแอบซุกเมียเงี้ยแบบได้เงินเดือนมาเงี้ยแบบแอบเม้มเงินเมียแล้วก็ซื้อเหล้ามากินครับ มันต้องมี โอเคแล้วนี่คืออะไร โอเค น้ำ noodle บะหมี่บะหมี่ ใครมันเอาบะหมี่ไว้ในตู้เย็นวะ ไม่ work นะ ไม่ work ไม่น่าอร่อยนะ อ้าวแล้วทำไมมัน หรือว่ามันเริ่มเช้าแล้วมาเลย เออจริงด้วยมันเริ่มเช้าแล้วครับมันก็เลยไอ การมองเห็นในที่มืดเนี่ยมันก็เลยไม่มีผล อ้าวแล้วเราไปไหนต่อวะเนี่ยโอเค ไปตามแผนที่นะ แล้วเราก็ผ่านมาแล้วนี่หว่าแล้วไปไหนต่ออ่ะ โอเคไปทางนี้เดี๋ยวยืนเดี๋ยวเดินเหยียบกับระเบิดตู้มอีกคอยดู เปิดไฟสักนิดหนึ่ง อืม ให้กูทำอะไรอะฮะเดินเข้าหายางรถเหรอ อ๋อข้างบนข้างบนโอเคผมพลาดไป น่าจะต้องเดินขึ้นข้างบน อ๋อไหนข้างบนนะ ไหนทางขึ้นชั้นสามอ่ะ ไม่มี มีแต่โปสเตอร์ให้กูสำรวจ สเตลดี้โอเคยายายา ทำไมในกล่องยามี flare gun ได้วะใครมันอุตริยัดไปวะเนี่ย โอเคอืมไม่มีอะไร ทางสะดวกโล่งสบายปลอดภัยดีแล้วไปยังไงต่อวะเฮ้ย หลงนะเนี่ย แล้วข้างบนขึ้นขึ้นได้แค่นี้ อ๋อแสดงว่าต้องผ่านทางนี้ครับ ชัวร์ๆแน่ๆนั่นน่ะตรงนั้นมีป้ายอยู่ครับน่าจะเดินปีนป้ายขึ้นไป ใช่ไหม ใช่สิมันต้องใช่ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อโอเคถุงถุงทะเล แล้วเมื่อกี้เก็บอะไรมาไม่ได้ for save for อะไรเนี่ย ไม่เอาทิ้งทิ้งทิ้ง ไหนวะไหนวะนี่ไง for save คืออะไรอะ กล้ามเนื้อไบเซปเหรอ อืมแบบนี้ โอ้โหของเยอะมากครับไม่น่าเชื่อครับว่ากล่องเครื่องมือที่ผมสบประมาทมาในหลายๆ part เนี่ยมันจะมีของที่มีประโยชน์บ้างนะครับ เอ้าทำไมเดินไม่ได้เฮ้ยเอ้า แล้วมึงจะทำป้ายทำ ทางเดินหลอกๆมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหก็ตั้งความหวังไว้ว่ามันจะปีนขึ้นได้ อ้าวปีนไม่ได้เหรอต้องย่องไปหรือเปล่าไม่ได้ ไม่โดอะไรวะ โอ้โหเซ็งอะ หรือว่าต้องปีนหินขึ้นไป เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ้แย่ครับแย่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  เอาจริงๆนะผมหลงทาง อ๋อน่าจะไปทางนี้โอเค แล้วก็เดินผ่านตึกตรงนู้นไป แล้วเจอหุ่นรบนิวเคลียร์อันหนึ่งครับ เราต้องกำจัดก่อน คือ อืม อันนี้ นี่ไงครับ นี่คือระเบิดที่เราเดินเหยียบกันมาหลาย part หลายตอนครับ หลายลูกก็ด้วย เรา เราไม่เอาครับ <laughs> เราจะไม่ยอมเอาอาวุธของศัตรูมาเป็นของเราครับ โดยเฉพาะอาวุธที่เราเดินเหยียบไปเหยียบมาหลายๆครั้งครับ เพราะกลัวว่ามันเวลาเราตั้งติดตั้งเองเนี่ย เราจะเดินเหยียบเองซะด้วย มันเนียนตามากครับ คือถ้าไม่สังเกตดีๆนี่มันมองไม่เห็นนะ มัน มันมี มันมีแค่แสงวงจรแบบเล็กๆอ่ะ แล้วมันแบบไว้กระตามแบบก้อนหินถนนอะไรเงี้ย มันมองยากมากครับ แล้วก็ต้องขึ้นไปด้านนี้หรือเปล่า โอเค โอเค ผมระแวงระเบิดมากเลยเนี่ย เอาติดอะไรเนี่ย ทำไม แล้วทำไมกูโดดไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เป็นไร แขนหนักขาหนัก นั่นไงหัวรบนิวเคลียร์ครับ อืม โอเค เอา เพลง เพลง follow by gunshot คือ เย่ อืม โอ้ ถ้าเกิดเรามี อ่า skill กันห้าสิบเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่านี่เป็นเสียงของปืนจุดสามศูนย์แปด แล้วก็แน่นอนว่าเป็นการ reload ด้วยมือ มึง มึงเป็นแฟนพันธุ์แท้ปืนเลยเลยใช่ไหมเนี่ย อืม มันก็เป็นอาวุธสำหรับการทำลายหุ่นยนต์แบบไซส์อย่างพวกนายอะนะ ตื่นแบบตื่นตาตื่นใจมากใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกเจ็บปวด โอเค อืม อืม ใช่นะ มัน มันดูไม่ดีเลย จริงๆเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย ซ่อมห้าสิบก็คืออะไร อะไรเนี่ย Stabiling Jet เนี่ย คือ คืออะไรเหรอ โอเค ช่างมัน เราจะไม่พูดเรื่องนี้อีก โอเค เราจะไปอย่างเงียบๆ อืม โอเค จังฟู้ด มีข้าวโพดอยู่ โอ้ย ข้าวโพด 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 ข้าวโพดนี่เป็นอาหารชั้นดีครับ สำหรับคนเล่น hardcore mode นะครับ เพราะมันเพิ่มทุกอย่างเลย โอ้ย เวท Wasteland Omelette โอ้โห ถึงกับพูดไม่ถูกครับเมื่อกี้ คือมันเป็นของโคตร rare มาก โอ้โห นานๆจะได้เจอสักทีนึง นั่นครับ มัน มัน มันต้องมีอะไรดิ ถ้าเสียงมึงแบบ เสียงเหมือนวงจรจะระเบิดอย่างเงี้ย โอเค Flammable Fuel ผมรู้แล้วว่าข้างหน้าไม่ปลอดภัยแน่ๆ ถ้ามัน มันมี flashbang เนี่ย ชัวร์ครับ เราเจอไอ้ ตัวตบเรากระเด็นอีกแน่ๆครับ เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหลายเนี่ย เอ่อ เรามีอาหารอะไรที่ทำได้บ้างไหมเนี่ย ปาร์ตี้เมนทัล โอเค ไม่มีเลย นี่ไง อันนี้น่าสนใจมากครับ สามารถที่จะรักษาอาการบาดเจ็บของเราได้ครับ ทำให้หน่อยหนึ่ง อันนี้คือเป็นสภาพของคนที่เอ่อ มีอาหารอยู่เต็มตู้เย็นครับ แต่เสือกไม่มีน้ำนะครับ เพราะคิดว่า Sunset Sarafina นี่กินไปแล้วนี่จะช่วยดับกระหายได้ครับ ซึ่งมันเป็นมันไม่เป็นความจริงครับ มันกินแล้วมันหิวน้ำขึ้นมากกว่าเดิมครับ เหมือนอย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคนร่วมชะตากรรมด้วยนะครับ โอเค ปิดไฟ ปิดไฟ มันมืดเหรอเฮ้ย มันมืด มึงเข้าใจป่ะว่าว่ามันมืด อ้าว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มัน มันมืดนะเนี่ย แล้วกูมองไม่เห็นด้วยว่ามัน มันมีตัวอะไรมั่ง อันนี้ใช่ไหม flare gun ไปตูม เย่ ไม่โดนใช่ไหมเนี่ย โดนหรือเปล่า โดนนะ โอเค เป็น Ghost Rider ไป อืม ที่เหลือ โอ้ แสงส่องส่องสว่างมาน้อยมากครับ นี่ไงตัวหนึ่งตูม โอ้โห ทำไมมึงมากันเยอะจังวะเนี่ย นี่คงเป็นรังใหญ่มึงเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นแบบเป็นศูนย์ใหญ่ headquarter มึงเลย นี่ครับ ปืนสุดคลาสสิกของเราครับ ยิงทีนี่หัวขาดแขนขาดมาครับ ปืนนี้ความจริงเราไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ มันเบาอ่ะ โอเค มัน มัน มันมืดไปจริงนะ เรามองไม่เห็นเลยว่า มันมีของ drop ตรงไหนมั่ง มีอะไรให้สำรวจมั่ง ไม่เห็นเลยอ่ะ มีแต่ความมืดอ่ะ แล้วก็มีกล่องโง่ๆกล่องหนึ่ง ซึ่งมี มี เอ่อ มี Stimpak อันหนึ่ง โอเค ถือว่าเป็นประโยชน์อยู่ แล้วก็นี่คืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนกับเป็น ไอ้นี่ป่ะน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย ซึ่งเอามาทำไมวะ อ่ะ แล้ว แล้วมีกลิ่นอะไรโชยๆได้กลิ่นเขียวๆเนี่ย นี่บ่อขี้ใช่ไหมเนี่ย บ่อเกอะบ่อเกลอะเนี่ย โอเค อันนี้เป็นน้ำสะอาดครับ ใครมันมาตุนเอาไว้วะ นั่นไงเบสบอลโกฟครับ คือหลังจากที่ตบพวกกูแล้วมึงก็เอาแขนใหญ่ของมึงมารับลูกบอลเล่นกันใช่ไหม เป็นการฝึกกล้ามเนื้อแขน เวลาเจอคนอื่นมึงก็จะตบได้แรงกว่านี้ ข้างหน้าครับ โอ้โห ความระยำมาเกิดครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้โห ไม่ได้ครับ ต้องขับไล่ครับ ขับไล่ ขับไล่ไป ไป นี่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 สิบมมสิบมม โอ้โห ยิงยากลำบากเหลือเกิน โอ้โห มา มากันเยอะมากอ่ะ เฮ้ย นี่ นี่รังใหญ่มึงเลยใช่ไหมเนี่ย กระสุนมึงนี่กระสุนมึงนี่ก็ดาวน์โหลดยากเหลือเกิน มึงหักไปหักมาจะเป็นลูกซองกำนันเลยที่หาย โอ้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 โหโอ้ยิงไม่โดนด้วย ไม่ได้ครับอย่างนี้ครับ Stimpak ด่วน Stimpak Stimpak อยู่ไหนอ่าเดี๋ยวนะ ก่อนที่จะกิน Stimpak ต้องหายาอย่างอื่นก่อน Red Tin Paste โอเค Stimpak สักหน่อยนึง ธรรมดาพอ Slasher คืออะไรเนี่ย ช่วยเพิ่ม damage เหรอ เอาอันนี้ดีกว่า ปืนนิ่งๆ แล้วก็ Rebound Regenerate เอ พี โอเค น่าจะเป็นอยู่ แล้วก็ Let Away สักหน่อยนึง ศึกใหญ่ครับ มันต้องเตรียมการอะไรสักหน่อยนึง อ่าแล้วก็เอ่อ อะไรเนี่ย Med X โอเค Med X Jet Jet คืออะไร Jet มี Hydra ด้วย Hydra ยังยังไม่ใช้ครับ ยังไม่ใช้ เรายังไม่เจอเกือกมนุษย์ครับ อืม แล้วก็ ไอเนี่ยล่ะ ไซโคไซโคเออใช่ไซโคเพิ่ม damage ครับ จากนั้นก็อืมน่าจะพอละ น่าจะพอไหวกับศึกอันนี้ ไม่น่าไหวแล้วล่ะ มึงใส่กูงี้เลย เฮ้ย ตูม เอ้า ไม่เป็นไร โอ้โห แล้วมากันสักขนาดนี้ มึงมากันปาร์ตี้เลย ข้างหลังนี่ก็ตบกูใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ตัวนี้วิ่งช้าสุดใช่ไหมบาดเจ็บอยู่ บาดเจ็บสาหัสสากัน เอาปืนเป็นไรเนี่ยฮะ ปืนมีปัญหา ซ่อมด่วนใช่ไหม flare gun flare gun ซ่อม ซ่อม ซ่อมไม่ได้ ซ่อม ซ่อม เออ ซ่อมไป เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็ฟิตปังละ มา ไหนนะไหน ไหน ความกล้าหาญเมื่อกี้มึงไปไหนละ โอ้โห มึง มึงจะมาเยอะเกินไปแล้วนะ เฮ้ย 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 เยอะไป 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 เฮ้ย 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 ไม่ดี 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 อ่า super Stimpak ด่วนครับ จังหวะนี้ มีอะไรน่ากินอยู่ก็กินให้หมดครับ เดี๋ยวนะ อะไรอีก มีของกินอะไรอีกไหม เออ buff เอาด้วย อ่ะ เพิ่ม เอช พี ด้วย มีอะไรอีก เหลือที่ water อ่ะ กูกินน้ำสะอาดตบท้ายด้วยเลยไหมเนี่ย เอ็ม อาร์ อี อ่ะ เอ็ม อาร์ อี ด้วย อ่ะ เอ็ม อาร์ อี นี่คืออะไรเนี่ย เล็กเมิร์กมีดอ่ะ กินด้วยเอา โอเค อ่ะ กิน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  อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ มา มา ไหนไหนไหนความกล้าหาญของมึงเมื่อกี้อ่ะไปไหนวะฮะ หนีทำไม หนี หนีเหรอหนี หนี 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 เลจินเพจโอเค ตบอะไรครับ ตบอะไรฮะ เขี่ยอะไรอยู่ ตบอะไร ตบอะไรฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นตาลายเหรอ ตาลายคล้ายจะเป็นลม วิงเวียนศีรษะ ปวดหัวเป็นไข้ เอาตัวอะไรกันเนี่ยฮะ อ๋อ ไอ้นี่ตัวหนึ่งใช่ไหม อีกตัวหนึ่ง คืออะไรเซมอเฮ้ยตะกี้เหมือนผมเจออะไรนะอะไรสักอย่างอะเซมงเซมออะ ใช่ไหม มันคืออะไรอะ ไม่เคยไม่เคยได้แล้วก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน โอเคนะเรียบร้อย เรียบเรียบร้อยดี เจออีกตัวหนึ่งครับอืม มา ฮัลโหล อ๋อติดติดใช่ไหมติดติดตึกติดตึก อ้าวโอ้โหมึงตบกูสักกระเด็น ปลิวไปเป็นเม็ดปลิวไปเป็นหลาเลย โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะครับสำหรับ ศึกสงครามระหว่างคนกับเอ่อ ตัวอะไรวะเนี่ยมนุษย์กลายพันธุ์แล้วกันนะเรียกให้แบบดูเป็นทางการหน่อยนึง ยังยังยังเหลืออีกสองตัวแล้วก็ เอส อี ที่อู้งาน หน้าที่ของ เอส อี คือเป็นขี้ข้าแบกของแล้วก็ส่งสัญญาณแค่นั้นเองครับเวลาสู้อะไรไม่ได้สู้เลย และประโยชน์มาก โอเคฟังการ์ดโอเคน่าสนใจอยู่ โอเคอ่ะปังปังยิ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 ง โอเคครับคราวนี้น่าจะหมดจริงๆแล้วจะได้เดินทางสะดวกปลอดภัยสักทีหนึ่ง เจอคราวนี้เจอหนักเลย เรียกได้ว่าเราถล่มรังใหญ่เลยนะครับคราวนี้ อืมตรงนี้มีเหมือนเป็นอะไรเนี่ยโรงหมอใช่ไหมออโต้ด็อก โอเคตรงนี้เอ่อมีแต่กระบองก็เปล่า นึกว่าจะมีของของกินนะสักหน่อยหนึ่ง You can go home นี่กูเดินมาเป็นกิโลแล้วมึงเพิ่งจะมาไล่กูกลับเนี่ยนะ มึงเตือนช้าไปหรือเปล่า อืมกล่องเครื่องกล่องเครื่องมือไม่น่าสนใจครับ อะไรเนี่ย I'm all alone ฉันอยู่คนเดียวงั้นเหรอ เฮ้ยสำรวจได้ใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้เป็นแค่คำสั่งคุยกับ เอส อี โอ้โหมืดมากครับมืดเกินไปนะมืดเกิน อืม นี่ถ้าเกิดเป็นเกมผีนี่อาจจะมีอะไรแห่ๆมาให้ตกใจก็ได้นะครับ อย่างดีนี่มันเป็นแค่เกม Fallout เป็นเกมแบบแนว อาร์ พี จี คงจะไม่มีอะไรเป็นอย่างนั้นนะ
Next week on Ralphie the Robot's Incredible
นั่นไง นอก แทนที่จะมีไอ้แห่ๆมีไอ้นี่คุยมาแทน
Ralphie, hurry! If mean old General Winters catches you, you'll never make it home! No! Ralphie, fly far, fly fast!
Tune in next Saturday for the exciting conclusion. Only on Vault-Tec Channel nine.
Eddie?
นี่มันเป็นแบบเป็นเครื่องบันทึกเสียง
Here all alone.
พกพา เคลื่อนที่ใช่ไหมเนี่ย
You left those old videos playing. Come on, let's get you into your recharge bay. We've got a big day tomorrow.
อ๋อมีการให้แบบรีชาร์จถ่านอะไรด้วย ถ้าเกิดมึงไม่เอาแบตเตอรี่ของมึงไปทำการอัดเสียงไร้สาระเนี่ยกูว่ามึงไม่ต้องชาร์จถ่านก็ได้นะ อาจจะแบบมีแบตเตอรี่ใช้ได้นานเลยล่ะ นั่นไง โอเค อันนี้เป็น door to the device wardrobe สักหน่อยหนึ่ง ไม่มี ตรงนี้มีมีโปสเตอร์อยู่ครับ มีอยู่ยี่สิบอัน โอ้โห มึงกะจะให้กูหาจนตายใช่ไหมเนี่ย โอเค door to device
Thought that explosion,
แล้วกูก็เจอมาอีกครั้งหนึ่ง
that building falling deep in the divide, might have been your work.
Work
Wouldn't kill you.
will kill you maybe close.
Maybe close. Knew you'd survive, but no need to go any farther. You've brought me what I need.
อืม กู รู้นะมึงมา มึงรอดชีวิตมาได้
That machine with you,
แต่ ก็ไม่ควรจะมาไกลเกินกว่านี้
sealed in the Hopeville silo. Needed someone to unlock it,
โอเค กูจะผนึกไอ้ตัวนี้ไว้ ที่
bring it home.
อะไรไซโลไซโลสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
Now the signal is strong enough. No need for you to carry it anymore. I can call your machine to me.
แล้วก็จะเรียกหุ่นยนต์นี้ไปหามัน ฮะ อะไรนะ เอส อี เนี่ย นะ
You gave it a name. What was it to you?
แล้วมึงให้ชื่อมัน
Companion,
แล้วมันทำอะไรให้มึงอ่ะเป็นเพื่อนร่วมทางเหรอ
slave,
เป็นทาสเหรอ
weapon,
อาวุธเหรอ
all of that.
ทุกอย่างเหรอ ใช่ทุกอย่าง
Nothing compared to its primary function.
เฮ้ย นี่มึง มึงมึงเป็นอะไรเนี่ย เป็นนักพลังจิตงั้นเหรอมึงรู้ได้ไงว่ากูใช้งานมันแบบอย่างทาสเลย
It's a messenger, like us, and it shares our history.
แต่ combat ไม่ใช่นะมันไม่ช่วยอะไรเลยเรื่อง combat เนี่ย
If you feel it's lost,
เวลาสู้กัน มันก็แอบหลับแอบนอนตลอดอ่ะ
remember, you could have turned away at any time, gone back home, and none of this would have happened. But you had to make one last delivery, and that's why I knew You'd come, courier. Couldn't stay away. It's who you are.
หืมมึงเอา เอส อี ไปจากกูไม่ได้หรอก
The machine you brought is mine now.
ตอนเนี้ย ไอ้เครื่องจักรของมึงเป็นกูแล้ว
It's coming home.
มันกำลังจะกลับบ้าน
I'll to parts, just enough to function, to be aware of what's happening. What's inside that machine?
มีอะไรอยู่ข้างในไอ้หุ่นนี่ล่ะฮะ
That's all that mattered.
ทุกอย่างที่มันสำคัญน่ะ
All the machines here, made of wreckage from the divide, and all that was brought here.
อ๋อนี่มึงจะกะจะควบคุมหุ่นยนต์ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
Inside its frame, it carries the message you brought here, and it'll do what it was programmed to do. Whatever it can to get home. The giants here will listen to it. I'll bring the divide to your home, your nation. Let its flag burn, just like you let the divide burn.
เอาโทษกูอีกว่าทำให้
Big Mountain access code,
The Divide นี่ เผาไหม้มันอะไรของมึงเนี่ย
Ulysses. Command override. Navarro.
นาวาโร คืออะไร นาวาโรปุ๊บมึง ไม่ เอส อี เอส อี no เอส อี กลับมาก่อน กลับมาแบกของให้กูก่อน เอส อี มึงจะมึงจะจุดพลุทำไม มึงจะ อวยพรอะไรให้กู มึงดีใจมากใช่ไหมมึงยินดีให้กูใช่ไหมมึงจุดพลุเนี่ย เจ็ดห้าไปเลยครับ แล้วก็อะไรระเบิดไหม melee weapon ดีกว่า โอเคเรียบร้อย มี perk ได้ perk perk มีแต่ perk ที่แบบไม่น่าสนใจครับ อืม อะไรดี เอาอันนี้แล้วกัน โอเค มึงจุดพลุทำไม ฮะ มึงจะจุดพลุทำไม มึงยินดีอะไรกูเนี่ย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีกล่องตรงนี้อยู่ โอเค โอ้โห ของกูฝากมึงไปโคตรเยอะเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ Cowboy Repeater Flamer flare gun อ่ะ flashbang เจ็ดอันอีกอ่ะ มีอะไรอีกไหม Hunting Revolver อ่ะ อ่า Plasma Grenade Sniper Rifle นี่เยอะมากครับ แทบจะเรียกได้ว่าเอาไปสะสมแลกสแตมป์ได้เลย โอเค เลเลอะไรเนี่ย เลเซอร์สามแฉก อ่ะ อ่า แล้วก็ โอเค อ่า เยอะ เยอะ เยอะมาก อันนี้เรา modify แล้วหรือยังอ่ะ เลดแกได้อะเลดแกเลดแก หมดแล้วใช่ไหมอ๋อยังยังยังเหลือโหมดชุดเกราะอีก โอเคอ่ะส่วนหัวส่วนหัวอ่ะส่วนตัวอ่ะ Combat Armor อ่ะ โอเค เอ้ยเรามีนี่ Advanced Riot Gear เอาเราไม่ได้ใส่ไอ้เนี่ย เอ้า นี่ผมพกมาตั้งนานไม่ได้ใส่เลยวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว โอ้โหลืมสนิทเลย แล้วก็ มีหน้าทำไมเราโดนแรงครับ คือชุดเกราะเรานี้เรียกได้ว่าพังจนไม่มีราคาแล้ว คือขายพ่อค้าไปนี่พ่อค้าก็แบบ มองแบบมองโกรธๆด้วย คือมึงเอาขยะมาให้กูทำไมเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับ ข้างล่างนี้น่าจะมีศัตรูอยู่ อืมเอาละครับสำหรับ part นี้ครับก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย